สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ ห้องเรียนสังคมโดยครูนานะคะ วันนี้ครูนาจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เงินมีหลายประเภทนะคะ เช่น ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท ธนบัตรฉบับละ 500 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท และเหรียญชนิดต่างๆค่ะ ความหมายและประเภทของเงินนะคะ เงินคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เงินเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับตามกฎหมาย และสามารถจ่ายชำระหนี้ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ ประเภทของเงินนะคะ เงินแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. ธนบัตร พิมพ์จากกระดาษคุณภาพสูง 2. เหรียญกษาปณ์ ผลิตจากโลหะที่มีความคงทนค่ะ ตัวอย่างธนบัตรในประเทศไทยนะคะ ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทค่ะ ต่อไปธนบัตรฉบับละ 500 บาทค่ะ ธนบัตรฉบับละ 100 บาทค่ะ ธนบัตรฉบับละ 50 บาทค่ะ ธนบัตรฉบับละ 20 บาทค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเหรียญกษาปณ์ในประเทศไทยนะคะ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะคะ เหรียญ10 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทค่ะ เหรียญ2 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์ค่ะ และเหรียญ25 สตางค์ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ 1. เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการค่ะ 2. เงินเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดมูลค่าค่ะ 3 เงินเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ในอนาคตค่ะ 4 เงินเป็นสิ่งสะสมมูลค่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้ว เด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณอาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ